สวัสดีครับพบกับผม Kxync Channel และเกม FIFA Online สาม ในรายการฟีฟ่าเต็มข้อครับผมสำหรับวันนี้นะเราไม่ได้เปิดแพ็กกันมานานๆแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ ไอ ดี จากน้องสอนะครับเขาส่งเข้ามาให้นะเขาบอกว่าเขาส่ง cash เข้ามาเนี่ย สี่หมื่น cash นะครับพี่อยากจัดแพ็คไหนผมขอแพ็คนี้แพ็คนึงแล้วกันส่วนเงินเหลือเท่าไหร่พี่ก็แล้วแต่พี่ละกัน <laughs> มีอะไรกันมั่งมันชื่อว่าแพ็ค ซี พี แอล พี ลุ้นตำนานแมนยูนะลุ้นนะลุ้น <laughs> ส่วนเงินที่เหลือนะครับผมจะเปิดกล่องเก้าบาทนี้นะครับซื้อจนหมดเลยนะครับซื้อจนหมดเลยเขาบอกว่าเหลือเท่าไหร่ก็จัดไปผมว่ากล่องเนี้ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้คูปอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีโอเคครับผมเราจะเริ่มจากกล่องกันก่อนนะมันซื้อมาได้เก้ากล่องนะครับผมลุยกันเลยครับ forward กันยาวๆที่ผมหวังไว้ก็ขอแค่อ่าคูปอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเยอะสุดนะเปิดไปเลยครับลุยกันเลยมาอย่างแรกคูปอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้คูปองไม่เยอะไม่เอาเลยสิบแปด เก้าบาทไม่อยากได้เลยสิบแปดเลยอะเอาไปถึงการ์ดก็ยังดีครับก็ยังดีการ์ดก็ยังดีสี่บาทไม่ใช่ไม่ใช่สิบแปดต้องการคูปองครับอย่างต่ำๆขอคูปองห้าล้านไม่เอาครับมันอยู่อยู่มาเลเวลสิบแปดครับผมเมื่อกี้เหมือนคูปองมันจะมาครับสองร้อยครับผมโอ้คูปองมาคูปองมาสองใบครับถือว่าดีครับถือว่าดีโอเคไปได้เลเวลสิบแปด หมดแล้วครับ <laughs> หมดแล้วครับก็ได้คูปองมาสองใบก็ดีครับผมผมต้องการคูปองผมคิดว่ามันดีดีดีละดีถ้าไม่ได้การ์ดตำนานก็เอาคูปองไปน่าจะดีครับโอเคครับเราเปิดการ์ดจากกล่องก่อนนะครับสองใบเปิดรวดไปเลยครับชิวๆไม่มีอะไรมากครับเพราะว่ามันเป็นการ์ดจากกล่องอ่าเก้าบาทนะครับผมมาสองใบเน้นๆครับผมน้องสอเขาบอกว่าอ่าไอแพ็คเนี้ยผมขอ ห้าร้อย เอ็ม ได้ไหมพี่ขอห้าร้อยล้านขึ้นไปมันก็ยากอยู่นะแต่ยินดีจัดให้ครับ <laughs> ยินดีจัดให้ครับแสงม่วงมาสักสามตัวก็คิดว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วนะห้าร้อยล้านโอเคครับใบแรกลุยเลยครับมาอึ๊บอึ๊บสี่สิบเอ็ดครับ เฮอร์นันเครสโป <laughs> ไม่ใช่อ่ะม่วงม่วงขอม่วงม่วงขอม่วงม่วง ห้าร้อยล้านนะเว้ยโอถึงมันจะตั้งความหวังสูงแต่ก็ มันคือความหวังครับ <laughs> มาลุยกันต่ออึ๊บอึ๊บหกสิบสอง คัดนักเตะสามสิบชื่อครับผมต่ำสุดผมเห็นเป็นพาเวลเน็ตเวดนะครับผมอ่าที่เห็นหกสิบกว่าล้านครับ <laughs> ยากบอกเลยว่ายากแพ็คนี้จุดคุ้มทุนผมขอสักสองร้อยล้านก็คุ้มแล้วนะครับผมแต่ว่าน้องเขาหวังห้าร้อยก็จัดให้มา มา มา หกร้อย เย้ มันมาแล้วมันมาแล้วคุ้มแล้วครับเหลืออีกใบหนึ่งเหลืออีกใบหนึ่งก็ได้เบคเคนเบลเออร์ดีใจด้วยครับผมโอ้โหมาใบสุดท้ายครับตอนนี้สบายตัวแล้วเกินห้าร้อยล้านแล้วนะครับผมจัดกันเลยครับ แอล พี Best สามสิบ บวกสองบวกสามนะครับลุ้นตำนานแมนยูเราไม่หวังอะไรมากตำนานล้วนๆครับมา มา แปดสิบเจ็ดครับแปดสิบเจ็ด ทีโบคูตัวครับแม่ อ่ะครับผมรวมรวมเงินนะครับผมแพ็คนี้นะน้องเขาได้ประมาณแปดร้อยสามสิบล้านนะครับ คุ้ม <laughs> มันเกินคุ้มเพราะเบคเคิลเบลเออร์นะครับผมแต่ว่าตำนานแมนยูไม่มาก็เสียดายเหมือนกันนะครับเสียดายเหมือนกันนะก็ตามความหวังนะครับเกินห้าร้อยล้านครับชิวๆอย่างสบายใจเลยครับผมก็สำหรับท่านไหนอยากส่งแพ็คมาเปิดมาร่วมเปิดแพ็คเปิดกล่องนะครับผมก็ส่งเข้ามาได้นะตาม Inbox Fanpage Facebook ข้างล่างเลยนะครับผมครับผมและหากท่านไหนชอบใจถูกใจนะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผม Kxync Channel เกม FIFA Online สาม รายการ ฟีฟ่าเต็มข้อต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ อ่ะและก็จบกันด้วยท่าเดิม